สวัสดีครับ FC ลุงนิรนามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นะครับจะมานะฮะทำคลิปนะครับ ซึ่งตอนเย็นนะครับลุงได้โทรมานะครับบอก หวยนะครับ ซึ่งเป็น เลขคำนวณที่ลุงได้ทำประจำนะครับ หลังจากที่หวยออก นะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะนำเสนอนะฮะก็ นะครับมานะคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับ เลขที่ ลุงนะครับได้บอกก็นะมีเข้าก็จะเป็นเลขเชือกผูกคอนะครับ ซึ่งลุงให้มานะครับจะเป็น561นะครับ สำหรับ FC ลุงนะที่ตามหวยของลุงก็นะน่าจะโชคดีนะครับ บางท่านก็ น่าจะโชคดีนะได้เยอะครับส่วนท่านไหนที่นะครับผิดหวังก็นะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนนะครับเลขอีกาแสนรู้นะครับก็จะได้มา156นะครับ ก็นะ ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า มีบางท่านก็นะครับโชคดีก็โทรมา บอกเหมือนกันว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าซื้อนะตัด หัวท้ายนะครับ ก็โชคดีกันไปนะครับ ส่วนเลขแม่ฮันนี่นะครับ ก็งวดนี้ก็ถือว่านะครับผิดพลาดไปนะครับก็ นะครับ เอาใหม่นะฮะงวดหน้าก็น่าจะไปนะครับ จุดธูป นะครับ บอกแม่ฮันนี่ใหม่นะครับ ก็ ต้องรอดูนะลุงจะไปวันไหนก็รอดูทีหนึ่งแต่ก็น่าจะเป็นวันพระนะครับ ซึ่ง จะเป็นวันที่ลุงไปจุดธูป นะศาลแม่ฮันนี่แล้วก็ตอนเย็นลุงก็จะไปนะครับทำเลขเชือกผูกคอ นะครับสำหรับนะใครที่นะตามเลขนะหรือว่าตามนะครับเลขที่ลุงนิรนามนะบอก นะครับ ก็ถูกนะครับ61ก็ นะครับ ถูกแบบ2ตัวนะฮะ ส่วนงวดที่แล้วนะครับก็ได้นะครับเป็นเลขของรถป้ายแดงนะว่า นะครับได้หลายหลายคนอยู่นะครับ วันนี้ นะครับลุงได้นะครับประสานงานให้ผมนะครับ ได้นำอ้อยไปทำโรงทานนะครับที่ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับวันที่ 19นะครับ ก็ บอก FC นะของลุง ท่านใดนะครับที่ได้ไปร่วมนะฮะทำบุญกฐิน ที่อำเภอปราสาท นะครับ ก็เชิญนะฮะแวะ นะรับประทานน้ำอ้อยนะครับ หรือว่าเชิญดื่มน้ำอ้อยสดนะครับของผมได้นะครับ วันที่ 19นะที่อำเภอปราสาทนะครับ ก็มากันที่หวยเลยนะครับ นะฮะหวยงวดวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ซึ่งเป็นหวยที่ลุงคำนวณนะครับ เป็นประจำนะหลังจากที่หวยออกนะครับ ก็จะเป็นการคำนวณงวดต่อไปนะฮะ 1 ธันวา 64 นะครับ เลขเด่นเงินนะฮะ306 เด่นทองนะ307 นะครับนี่เลขเป็นเลขเจาะนะครับ เจาะ 2 ตัวก็จะเป็น 02 03 นะฮะ04 เน้นที่ 04 นะครับ แล้วก็ 12 13 14 อันนี้เน้นที่ 14 นะครับ อันนี้เป็นเลขเจาะนะฮะเป็นเลขเจาะนะครับ เลขออกกำลังกายให้เป็นเลขวิ่งนะครับ 01 นะครับ ผมสังเกตว่านะเลขออกกำลังกายของลุงครับจะแม่นนะฮะทุกงวดนะครับ คือไม่ค่อยพลาดนะครับ เลขออกกำลังกายของลุงนะครับ จะแม่นทุกงวดนะ ส่วนนะที่เด็ดนะครับก็จะเป็นเลข 3 ตัว 014 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะเลขที่ลุงได้นะฮะโทรมาบอกตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านนะครับได้ฟังคลิปนะฮะลุงโทรมาบอกนะครับ
02
จ้า
03
จ้า
04
จ้า
0 12
จ้า
13
จ้า
14
จ้า
เน้น 04 กับ 14
จ้า
แล้วก็เด่นเงินเด่นทอง เด่นทอง307 เด่นทอง
จ้า
เด่นเงิน 306
จ้า
แล้วก็ออกกำลังกาย
คำนวณ จ้า
0 กับ 1
จ้า
แล้วเลขสามตัว
คำนวณนะหน่วยหนาคำนวณเนาะ
นะฮะคำนวณเลขสามตัวก็ 014
จ้า
ออกกำลังกาย 0 กับ 1
จ้าจ้า
ประมาณ
ครับก็เป็นเลขนะครับที่ลุงได้โทรมาบอกนะครับช่วงเย็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูทีหนึ่งนะครับ เผื่อนะท่านใดที่นะยังฟังไม่ชัดหรือว่านะครับยังนะครับสะกดหรือว่ายังไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ก็มี FC นะครับ บางท่านก็นะประสงค์นะที่จะร่วมนะครับ สมทบกับลุงนะครับค่าเดินทางนะฮะเราก็จะขึ้นนะฮะให้ท่านดูนะครับ เป็นหมายเลขบัญชีของลุงนะครับ ท่านใดที่สะดวกก็นะครับลุงบอกว่าได้นะครับ ท่านใดที่ไม่สะดวกก็เราไม่ได้บังคับนะครับ อยู่ที่นะครับศรัทธาของท่านนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับยังไงก็นะครับ ฝากนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้คนทำอ้อยร้อยเรื่องครับได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ